พยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุวิทยา พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร